มาถึงรางวัล ศิลปินยอดนิยมสุด Seed ประจำปี
ผู้ที่จะมาประกาศรางวัลเขาเป็นฮีโร่ของหลายๆคนทุกคนเลยดีกว่าเขาอยู่กับวงการนี้มานานมาก
พบกับเขาเลยค่ะเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญ ฮีโร่แห่งวงการบันเทิงไทยผู้ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีไทยสากลขับร้องประจำปีพุทธศักราช 2554 คุณเศรษฐาศิระฉายา
สวัสดีครับ รางวัลศิลปินยอดนิยม สุด Seed ประจำปี มีผู้เข้าชิงรางวัลดังต่อไปนี้ครับ จากเวที Academy Fantasia ณัฐ ศักดาทรครับ
รางวัลนี้เนี่ย เป็นรางวัลยอดนิยมก็จริงนะครับ แต่ผมไม่เคยรู้สึกว่าเป็นคนที่ยอดนิยมอะไรนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงรักการร้องเพลง อยากจะร้องเพลงให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ มีความสุขกับบทเพลงของผม แล้วก็โหวตให้ผมกับรางวัลนี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณ Seed มากๆนะครับวันนี้ได้มาแบบไม่คาดหวังจริงๆ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนคลับแฟนเพลงหรือบางคนอาจจะไม่ใช่แฟนคลับ แต่ก็อยากจะโหวตให้ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่จะเป็นพลังในการทำงานต่อไปให้ดีที่สุดครับเพื่อทุกคนครับขอบคุณครับ
ว่าส่วนลึก